สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อลูกนัด
คุณลูกนัทรู้จักที่โรงพยาบาลเอสได้ยังไงเอ่ย
ก็รู้จักผ่านสื่อนะคะ สื่อโซเชียลก็คือ Facebook ค่ะ
อืม อืมอืม
ดูมาศึกษามานานแล้ว ก็เป็นปีแล้วนะคะ ตั้งแต่เข้ามาเลยนะคะพนักงานให้ความดูแลดีมากแล้วก็มาที่โรงพยาบาลก็สะอาดมากสวยมาก
อืม อืม เดี๋ยวมาดูคุณผู้หญิงหน้าเต็มๆกันนะคะว่าเป็นยังไงมาหลังจากที่ทำไปสวยสวยมากเดี๋ยวใหม่ให้ดูนะคะเป็นรูปก่อนทำสังเกตที่ตรงโหนกแก้มดีๆนะคะแล้วพอทำเสร็จแล้วก็มาเป็นแบบนี้เลยแล้วนี่ก็คือเพิ่งได้แค่2อาทิตย์เองคุณผู้ชมค่ะแล้วก็รอยแผลอยู่ตรงไหนเอ่ยนิดเดียวเห็นไหมคะเล็กมาก
ไม่ได้แค่นี้ หน้าหูนิดเดียวเอง หลังจากที่ทำไปแล้วก็บวมน้อยมากเนี่ยค่ะ คือเท่านี้ตลอดใช่ค่ะ ไม่มีช้ำเลย
คุณผู้ชมท่านใดนะคะที่สนใจนะคะทัก inbox กันเข้ามาได้เลยบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ